ปั่นเข้าเส้น
เอาละครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ Variety Travel ซึ่งเป็นช่วงที่พวกมันมาก
ช่วงปั่นเข้าเส้นนะครับ
ปั่น
ครับผม
ครับวันนี้
เส้นต้องมาด้วยพลัง
มาด้วยแรงพวกบ้าพลัง
พี่ช้างยังมาเหมือนเดิม
เมื่ออาวุธก็หายไป2 อาทิตย์
ครับไปแข่งไตรกีฬา
แต่งไตรกีฬาที่พัทยามานะครับ
ได้แชมป์มาด้วยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
ได้แชมป์ ก
ดู
็
หน้าตาแล้วไม่น่าเชื่อครับ ว่าพี่แกจะแข็งแรงขนาดนี้
อ๋อดูรูปลักษณ์ดูไม่น่าแข็งแรงเท่าไหร่
ดูรูปลักษณ์ไม่น่าเชื่อ
ดูไม่ได้เชื่อเลยพี่อ่าง
ครับผม
ก็ เป็นการที่บอกว่าทุกๆคนสามารถทำได้เนาะ
ครับ
ครับ
เราก่อนจะหน้านี้คนใน Facebook เลยจะเห็นว่าผมซ้อมอย่างจริงจังอ่ะ
อืม
ซ้อมหนักจริง
ครับผม
ซ้อมหนักจริงๆแล้วก็มีโปรแกรมซ้อมมีระเบียบในการซ้อมทุกคนสามารถได้แชมป์
ใช่
ได้อะไรหมดนะครับ
อยู่ที่เรื่องของวินัย
วินัยในการซ้อมนะฮะ
ๆวินัย
ครับผม
ครับ
อย่างคุณเป้งตอนแรกคิดว่าจะได้แข่งก่อน
อืม
เจอโรคเลื่อน
ใช่ฮะเจอพายุบูจิแกเล่นงานเข้าไป
อ่าแย่เลย
โอ้มันอันตรายฮะเขาก็เลยเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
ครับ
อืม
นะฮะ
ก็รู้สึกพี่อังเป็นนัก โปโลน้ำ
อดีตอดีตเคยเล่น โปโลน้
อื
เป็นกีฬานี่เราพวกเราเป็นนักว่ายน้ำกันหมด
ม
ำครับผม
แต่ว่าโปโลน้ำไม่เคยเล่นถามพี่อังเคยเล่าผมฟังว่าเหนื่อยมากๆเรื่องจริงนะ
เป็นกีฬาที่ผมขอไม่กลับไปเล่นอีกแล้วครับ
<laughs> ทำไมล่ะมันเหนื่อยจริงๆฮะขนาดเราเลี้ยงตัวในน้ำผมครั้งแรกในการว่ายน้ำในทะเลนะ
อ่า ครับผม
ก็รู้สึกว่าตอนแรกก็กลัวพอลงไปได้ซ้อมครั้งนึงโอเคมันกลับดีเป้งใช่ไหมว่าผมทำเวลา
ครับ
ได้ดีมากอะ
มันลื่นกว่าน้ำปกติไหม
ตัวเราจะลอย
ลอยนะ
ตัวเราจะลอยอยู่ถ้าเกิดว่าเราสโตรกดีแขนเราแข็งแรงเนี่ยมันจะพาตัวคุณไปได้เร็วเลย
ปัญหาคืออาจจะมีคลื่นตีเราบ้าง
ตีบ้างฮะตอนไปคือก็แลกกันฮะตอนเฉียงกับตอนไปขากลับมันส่งเราเหมือนกัน
ตีบ้าง อ๋อ
มีบวกมีลบฮะฉะนั้นก็
ครับผม
อย่างที่คุยนะฮะจักรยานเราไปเป็นเอกอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกีฬาเสริมแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายแข็งแรงอีก
ได้อีก สุดยอด
ฮะแล้ว
ฮะ
นะครับ
กล้าพูดเลยว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตจนอายุบัดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมอายุตอนนี้ผมแข็งแรงที่สุดกับตั้งแต่เกิดมาเลย
ตอนนี้บอกได้เลยว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
ไม่จักรวาลในอายุตั้งแต่เกิดมานะก็บอกเลยก็ครบรอบจะ
นะ นะ
อ่า
60แล้วล่ะ
อ่า
รู้สึกเหมือนการเล่นกีฬาหนักๆทำให้รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะครับ
เมื่อตอนอายุ10กว่าขวบตอนนั้นเราก็เล่นดนตรีเนาะแล้วก็
ครับ
ครับผม
เล่นกีฬาผมก็เล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเนาะ
อ่า
ก็เล่นเสริมๆแล้วก็มีทำงานกลางคืนนอนดึกมั่งแล้วก็มีการดื่มมีการอะไรบ้าง
อ่าฮะ
นะครับสูบมีด้วยแต่ผมบุหรี่นี่เลิกมา
อืม
5-6 ปีแล้วไอ้ตัวนี้สุดยอดต้องเลิก
ของผม ของผมที่มาที่ไปของการเล่นกีฬาคือเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีตั้งแต่เด็ก
อือหือ
คุณหมอบังคับ
อ๋อ
ไปโรงเรียนได้2 วันอีกวันหนึ่งต้องมาหาหมอ
โอ
คุณหมอบอกว่าต้องออก้กำลังกายหลังจากนั้นออกกำลังกายมาตลอด
อืม
ครับ
อือหือ
แล้ว ตอนนี้ผมยืนยันเลยครับว่านึกไม่ออกว่าเคยแอดมิดโรงพยาบาลเมื่อไหร่
นี่
อืม
นะ
จำไม่ได้ครับ
นี่ไง
จริงๆจริงๆ
จำไม่ได้จริง
ยาวิเศษ
กีฬา กีฬาปัญญาวิเศษอันนี้เขาเรียกว่าคนชนะโรค
ถูกต้อง
ๆครับผม
ครับ
นะฮะ
อ่ะ
นี่สุดยอดต้องปรบมือนะครับสำหรับท่าน
ครับผม
ครับ
ที่ป่วยหรือ อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้กีฬาที่มาให้เราเล่นมากมายนะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายคุณทั้งนั้นเลย
ครับผม
ครับแล้วช่วงนี้หน้าหนาวด้วยนะครับอีเวนต์กีฬาต่างๆก็ถี่ขึ้น
นั่นหนาวด้วย ทีขึ้น
นะครับตอบรับกับกระแสที่ตอนนี้ขอให้มีเวทีมาเถอะบางงานในไทย MTB เนี่ย ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดส่วนใหญ่มาแจ้งประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนพวกนักปั่นนักไตรก็ไปปักหมุดรอกันเต็มไปหมด
ครับ
ถูก
นะฮะขอให้มีที่นี่ขอเลยมีคนพร้อมเยอะมาก
ต้องพร้อม อ่า ครับผม
มันเป็นเทรนด์นะคุณอามซึ่งอย่าง
นะ
ครับผม
ที่อย่างที่เป้งพูดเลย
อ่า
สมัยก่อนนี่โอ้โหอีเวนต์จัดงานนี่นะ สมมติว่าให้คุณลงมาสมัครในเว็บไซต์นี่โอ้โหรอเป็นเดือนก็เต็มเดี๋ยวนี้เป็นชั่วโมงก็เต็มแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องเรียกว่าความเร็วเป็นต่อ
เป็นต่อฮะแล้ว
รูปหล่อเป็นรอง
อย่างทริปสุพรรณที่จะ
<laughs>
อ่า
เกิดขึ้นกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
ครับผม
ครับ
แค่ลองเปิดดูทิปเดียวก็ต้องรีบปิดอ่ะ
อ่า
<laughs> สมัครกันจากกี่พันคนเป็นทริปใหญ่เหมือนกันนะครับก็
อืม
ประมาณ22เนี่ยพฤศจิกายนเนี่ย
<laughs> ครับ
ครับผม
อืม
ที่สุพรรณบุรีทริปใหญ่จักรยาน
อืม
อืม
แล้วก็ To the Farm นะ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มีที่ไหนอยู่วันนี้
วันนี้จริงๆแล้วที่เมืองทองจะมีแต่เลื่อนยกเลิกไปแล้วนะครับ
วันนี้
ที่ต่างจังหวัดไงทริปใหญ่
เมืองทองธานี ต่าง อ๋อทริปใหญ่เดี๋ยวนะวันนี้ไม่แน่ใจผมแต่ว่ารายการอาทิตย์หน้าเนี่ยมี
มีใช่ไหม
นะครับวันที่ 8นะครับ
ครับผมครับ
World Travel Joy
อืม
อืม
WTJ รายการใหญ่เขาว่าเป็นรายการ
อ่า
Open ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของประเทศเลย
ว้าว
นะครับแข่งขันกันที่เส้นเฉลิมบุรพาชลทิศ
โอ้โห
นะระยองจันทบุรี
อันนี้พลาดไม่ได้นะครับเส้นนี้
ใช่
สวยงามมาก
ทั้งสวยทั้งแบบสุดยอดนะครับ
ครับ
สุดยอดครับสุด
ต้องไป อ่า
ออกสตาร์ทที่โรงแรมแมริออทระยองซึ่งผมจะไปแข่งขันด้วย
นี
ว้า
นะ
่
ว
เราจะตามเชียร์นะครับรับรองว่าคุณเป้จะต้องไปไอเนินนางพญานะ
ครับ อ่า
น่าจะไม่เหลือนะฮะน่าจะโดนด้วย
ต้องโดนแต่สำหรับเป้ก็ผมว่าชิวๆนะเหมือน
อ่า
นะ
สะพานเล็ก
อ่า
ก็พูดไปเดี๋ยวไปล้มตรงไหนขึ้นมา
ๆไม่หรอกเส้นสวยงามมากพี่อาร์มเคยไปแล้วมีสะพานสวยๆหลายสะพานนะ
ครับผม สวยๆครับสวยเยอะ
ฮะผมไป
ครับ
2-3 ครั้งละที่นู่นนะครับเป็นเส้นทางที่น่าปั่นมากเมืองไทยนี่เส้นทางน่าปั่นเยอะจริงๆนะครับ
ครับผม อ่า
ครับอ่ะก็ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมเต็มที่นะครับรวมไปถึงเรื่องการ follow นะครับติดตามข่าวสารทางวงการจักรยานต่างๆจริงๆแล้วถ้าก็จะมี
ได้ช่องทางไหนบ้างครับ
duckingtiger.com
อืม
นะครับหรือว่าเพจปั่นเข้าเส้นของเรา
ใช่ อย่างกับเส้นของเรา
นะครับซึ่งก็จะคอยแชร์ข้อมูล
แชร์ข้อมูลมาให้
อยู่ตลอดเวลานะครับ
รวบรวม ฮะ
เรียกว่าเป็นศูนย์กลาง
ใช่
ใช่ครับ
ข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านจักรยาน
ถูกต้อง
ใช่นะครับจากที่ติดตามมานะครับช่วงหลังๆเนี่ยเรื่องอุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะซาซาลงไปมาในเรื่องของการติดตามของการแข่งขันแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เปิดตัวออกมาซึ่งวันนี้จะหยิบมาพูดถึงกันนะครับก็คือระบบของ
นะครับ อ่า ครับผม อืม
Group Set ชื่อเป็นภาษาไทยก็คือว่าชุดขับเคลื่อนหรือระบบเกียร์ทั้งหมดนั่นเอง
ครับผม อ่า อ่าครับผม
นะครับของจักรยานซึ่งตอนนี้ค่ายที่นักปั่นในเมืองไทยเนี่ย มีแฟนๆอยู่มากพอสมควรก็คือ SRAM
SRAM
นะครับบริษัทจากอเมริกาปกติเราจะเห็นชิมาโน่จนชินตา
อ่า
อ่าฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่าจะมีอีกค่ายหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีแฟนเฉพาะทางอยู่
ครับ
SRAM มีจุดเด่นที่เป็น groupset ที่มีน้ำหนักเบาที่สุด
อื
อืม
เมื่อเทียบกับ
ม
3 ค่ายใหญ่ของโลกนะฮะก็จะมี
ครับผมครับ
Campag หรือ Campagnolo ของ
อืม
อ่าฮะ
อิตาลีนะครับที่ราคาค่อนข้างสูงมี
ครับ
Shimano แล้วก็ SRAM ซึ่งใน3แบรนด์เนี้ย SRAM เขาจะโด่งดังเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ที่ดุดัน เปลี่ยน
อืม
ครับผม
แล้วปัก
ปักปักแข็งแรงอ่ะหนักหนักแน่นหนักแน่น
นะฮะแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาซึ่งถูกใจสำหรับสายรีดน้ำหนัก
อ่
ใช่ครับ
คล้ายๆพอใส่ไปแล้วช่วยให้รถเบาลงได้อีก
าครับผม ครับ
อืมอืม
นะครับก็ หลังจากที่ Shimano เนี่ยเปิดตัวนะครับ groupset ไฟฟ้าถ้าท่านหลายคนที่เล่นจักรยานมาสักพักหนึ่งคงจะรู้แหละก็คือกรุ๊ป Di2
อืมหืม ใจทู
นะครับ Campagnolo นะครับก็เปิด groupset ไฟฟ้ามาก็คือ Super Record EPS นะครับทั้ง 2ระบบของ2ยี่ห้อนี้เป็นไฟฟ้าที่ใช้สายไฟ
อ่าฮะ
ในการส่ง
อืม
ครับ
สัญญาณไปยังระบบเกียร์ต่างๆ
ระบบ ครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่า SRAM เนี่ยเขาซุ่มเงียบอยู่นานมากจนเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ได้ฤกษ์เปิดตัวในงาน
อืม อ่า
Eurobike นะครับเป็น groupset แบบไฟฟ้าและก็ไร้สายด้วย
ครับ
ใช้ระบบWi-Fi ไหม
ไม่ฮะคือเป็นระบบที่เขาคิดเองใหม่หมดเลย
อ่า
อืมฮึ
นะฮะก็คือระบบ
Wireless
ว่ากันที่ระบบก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
wireless อืม
ครับผม
ก็เป็นระบบถ้าอ่านรวมๆเนี่ยอ่านว่า Area A I R E A
อืมเป็นระบบใหม่เขา
อืม
นะครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยลองมาหมดแล้วนะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ทั้ง Wi-Fi Bluetooth
บลูทูธอืม
รวมทั้งระบบ ANT หรือว่า ANT ของ Garmin
อ่
ครับ
นะครับปรากฏว่าเขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัย
า
อืมอืม
เพราะว่าพอ
ครับผม
เกิดมันไม่เสถียรอืม
เวลาไปปั่นกลุ่มใหญ่เจอกับนึกออกนะฮะนึกภาพเวลา
ครับ อ่าฮะ
ผมนึก
ไปเจอนักปั่นคน
แล้ว
ก็
อื่น
เปลี่ยนเกียร์มาเปลี่ยนให้เราด้วย
อาจจะมีสัญญาณ
คนอื่นตบเอาเกียร์เราเปลี่ยนเฉยเลย
ใช่ใช่
อันนี้ผมมีประสบการณ์ที่เหมือนจะตรงแต่ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นเรื่องของจักรยานคือมีอุปกรณ์แบบนี้นะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ผมสั่งเปลี่ยนเอ๊ะทำไมของผมไม่ขยับครับ
ไปอีกอันหนึ่งอีกคนหนึ่งใช่
ไปของอีกเจ้าหนึ่งครับ
ใช่เขาเรียกว่า pair หรือว่าไปจับคู่มั่ว
ครับผม
ไปจับคู่
นั่นเอง
ครับ
จับคู่มั่ว
ซึ่งตรงเนี้ยทาง SRAM ก็บอกว่าไม่
ปัญหานี้หมดใช่ไหมฮะ
work ละ ใช่ครับเขาก็เลยสร้างโปรโตคอลหรือว่า
ครับ
ครับผม
สัญญาณขึ้นมาใหม่เองก็คือ
อื
อืม
Area นี่แหละคือเซตระบบสัญญาณมาใหม่เพื่อที่จะไม่ให้เขาไปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์อื่นๆหรือสัญญาณอื่น
ม ครับผม
ไม่
เลย
ครับผม
ไปรบกวนใคร
นะครับ
คือไม่รบกวนคนอื่นและไม่ถูกคนอื่น
ถูก
รบกวน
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 ใช่
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
นะครับก็เขาบอกว่าใช้ได้เฉพาะกับอุปกรณ์ของ SRAM เท่านั้นมีการเข้าระบบความปลอดภัยทำงานได้แม้ตัวอุปกรณ์นะครับจะอยู่ห่างกันถึง100เมตร
อ่าฮะ ครับผม
โอ้โห
อยู่ในรถคันเดียวกันก็ไม่เกินอยู่แล้ว
โอ้โห
เออไม่เกินอยู่แล้วนี่100 เมตรเลยเหรอ
อ่าฮะ
ใช่นะฮะแล้วก็ ทีมงานเนี่ยฮะไปทดสอบใน Tour of California ที่อเมริกานะครับ
ครับผม
อืม
ทดสอบการเปลี่ยนเกียร์ 750,000 ครั้งตลอดระยะเวลาแข่ง1สัปดาห์ก็บอกว่าทดสอบแบบจัดเต็มมากมีคนใช้
อืม
Wi-Fi Bluetooth อยู่รอบข้างคือแบบว่าเอาให้กวนที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับผม
อืม
รวมทั้งระบบ jammer ทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
อืมอืม
ก็ปรากฏว่าไม่มีผล
อืมอืม
SRAM ก็บอกว่าไม่ถูกรบกวนเลย
อ่า ครับผม
อืมอันนี้เป็นแสดงว่าเขาสุดยอดเนาะ
เป็นของจริงแล้วครับคราวนี้
เพราะ พอที่พูดถึงตรงนี้พอเป้พูดถึงผมคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีการใช้
อืม
Wi-Fi อะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาตรงนี้อันนี้ได้ตอบชัดเจนเลยว่าเขา test แล้วไม่
ครับ ครับผม
Test แล้วนะครับ
รบกวน
อืม
test แบบหนักมากทีเดียวนะครับ
อืม
อ่า
ครับ
ส่วนแหล่งพลังงานนะครับแน่นอนว่าพอเป็นไฟฟ้าก็ต้องมีแหล่งพลังงานก็ใช้แบตเตอรี่ในมือตบนะครับใช้ถ่านเหมือนถ่านเครื่องคิดเลขถ่าน
อืม
อ่า
แบนๆ
ถ่านกระดุม
ครับผม
อืม
ฝั่งละชิ้นนะครับฝั่งละอันแล้วก็
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็จะมีแบตลิเธียมไอออนนะครับที่ตีนผีแล้วก็ตรงส่วนของสับจาน
อ่
อื
นะฮะ
า
ม
แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ Di2 นะครับจะมี
ครับผม
อืมอืม
ชุดกล่องควบคุมการทำงานหรือว่า
เป็นกล้องเลยฮะ
junction box
ใช่ใช่
อ่า
นะครับแต่ SRAM ตัดอุปกรณ์ตรงนี้ออก
ฮะ
ครับ
อุปกรณ์การจูนเกียร์จะไปอยู่ด้านในของมือตบแทน
อืม
คือแยกกันไปเลย
แยกกันไปเลย
แยกแบตเตอรี่ไปเลยโอ
ใช่
้
นะครับ
ไอถ่านกระดุมพี่อาร์มมันทนมากนะ
ครับผม ครับ
อย่างสมมติจักรยานของเราสมมติเราใช้อย่างคุณเป้งเราสมมติว่าเราใช้แค่อาร์ธรรมดาเราไม่ต้องไป
อ่า ครับผม
ครับ
ใช้พวก Garmin อะไรอ่ะ
ครับผม
ใช้ถ่านกระดุมเข้ามาที่heart rate
ฮะ
สาย heart rate แล้ว
ครับ
ฮะ
เป็นปีกว่าจะหมดเป็นปีนะปี
โห
ใช่ใช่
กว่า
ครับผม
อันนี้เขาบอกว่า SRAM บอกของเขาเนี่ยใช้งานได้2ปีเต็ม
นานไหม เออเห็นไหม
ต่อการปั่นโดยประมาณ240กิโลเมตรต่อ1สัปดาห์คนทำงานปั่นให้ตายก็ไม่เกินหรอก
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
ไม่เกินอยู่แล้ว
สองนี่หมายถึงไอตรง
อันนี้ ครับ
ตรงมือตบ
shifter มือตบนะฮะ
ครับผม
ครับส่วนแบตเตอรี่ที่ควบคุมการทำงานนะครับที่อยู่ตรงตีนผีตรงสับจานนะครับตรงนั้นจะกินมากกว่าก็แต่ก็ถือว่าไม่กินนะฮะเพราะว่าใช้
อืมตัวนั้นจะกินหน่อย อืม
ครับผม
งานได้ 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้ง
อ
ครับ
ฉะนั้นถ้ากดมีนิสัยเหมือนการชาร์จมือถือ
ืม
อ่าฮะ
ปั่นเสร็จกลับบ้านเสียบ
ชาร์จไว้ก่อน
อ่า
ชาร์จไม่มีปัญหาแล้ว
ชาร์จไว้ก่อน
ครับ
อ่าชาร์จไว้ก่อนถ้าแต่ผมชอบชาร์จไว้ก่อนไงเต็มไว้ก่อนออกจากบ้าน
สบายเลย อ่าครับ ปลอดภัยกว่าครับ
ครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของพลังงานลืมเลยพูดถึง SRAM เนี่ยลืมพูดชื่อ
อืม ครับ
groupset เลย <laughs> ลืมเลยว่าไอ้คนก็ไอ้ SRAM อะไรวะนะฮะ
อ่าคือ
เออ
ชื่อ group Race E-Tap
อะไร ครับผม
นะครับชื
อ๋อชื่อ
ครับ
่อก็มาจาก
e-tag
SRAM Red ตัวท็อปของตัวจักรกล
ตัวท็อปของเขา
อ่าอ่า
ตัวธรรมดานะฮะ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วเปลี่ยนใหม่ชิ้นส่วนใหม่แค่4ชิ้นก็คือมือเกียร์2ข้างที่ต้องเปลี่ยนจากจักรกลธรรมดาเป็นใส่ถ่าน
อืม
ครับ
นะครับสับจานหน้าตีนผีก็เป็นรวมเป็น
สี่ชิ้น
อ่าฮะ
4ชิ้นนะฮะแล้วก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับเบรกโซ่เฟืองขาจาน
ครับ
ใช้อย่างเดิมได้
ยกมาจากอย่างเดิมหมดเลย
อื
อืม
ม
นะครับ option เสริมนะครับมี remote shifter หรือว่าชุดควบคุมเกียร์ต่างหากซึ่งตรงนี้เอาไว้ใช้กับรถ Time Trial
อืมอืมอืม
ซึ่งอันนั้นจะไม่ไร้สายเต็มระบบแล้วเพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยน
ครับ ใช่ใช่ตรงช่วงตรงตรง
จากตัว Tri Bar
aerobar ด้วย
นะครับก็ประมาณนี้ส่วนมือเกียร์นะครับเช่นเดียวกับระบบ Double Tap นะครับแต่ว่าใช้รูปทรงเดิมเลยมือเกียร์แต่ว่าจะ hood เนี่ยลดขนาดลงเล็กน้อยคือตรงมือจับเพราะว่าไม่ต้องไปใส่กลไกและ
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
น้ำหนักก็
เบาลง
เบาลงนะครับส่วนการทำงานนะครับคนจะใช้งานเกียร์รุ่นนี้จะต้องทำความเข้าใจใหม่พอสมควร
อืม
อืม
นะครับจากที่เราใช้มือตบ
ครับ
ตรงถ้า SRAM เนี่ยตรงมือตบตบเข้าไป
อ่า
มันจะ
ก็เปลี่ยน
ใช้อันก้านเดียว
เปลี่ยนเกียร์หนักขึ้นก็ตบเข้าไปเรื่อยๆ
สองทีกิ๊กกิ๊ก
ถ้าเกิดเปลี่ยนเกียร์ลงก็ double tap
double tap ตึก
กดลึก
ครับผม
นะครับ
กดลึก
สับจานก็อยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
อืม
นะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาไปเอาเทคโนโลยีเกียร์ของ Formula 1 มา
ปรับใหม่เลย
ฟอร์มูล่าวันเลย
ปรับใหม่เลย
โอ้โ
โอ้โห
นะครับก็คือ
ห ไฮเทคมาก
เหมือนเล่น
ครับผม
PlayStation
ประมาณนั้น
อะ ฝึกใหม่
ครับผม
ตบขวาเกียร์หนัก
อ่า
ตบซ้ายเกียร์เบา
อ่าครับผม
เล่นเป็นสองข้างเลย
เดี๋ยว
อ่า
ตบขวาเกียร์หนักตบซ้ายเกียร์เบาคือขึ้นกับลงซ้ายขวา
ใช่ สลับเป็นอย่างนั้นเลย
อันนั้นเดี๋ยวผมนึกภาพตามแล้วตอนนี้จานหน้าล่ะ
อืม
สับสองอันพร้อมกันกดสองอันพร้อมกัน เพื่อเปลี่ยนสับจาน
ก่อนจะใช้นี่ต้องไปฝึกนะพี่
นั่นเอง
แต่ดูน่าสนุกครับดู
เรียกว่า
เออ
ไม่คุ้นนะฮะแต่ถ้าคุ้นแล้วคงจะไม่คุ้นกับอย่างอื่นอีกเลย
น่าสนุก ครับ ก็เรียกว่า
ไม่ต้องไปขับรถใครปั่น
ติดใจไปเลย
ติดใจไปเลย
นะครับ
ก็ก่อนจะคุ้นก็แพงไหม
ครับ
อ๋อราคานี่ต้องบอกเลย
ราคาเป็นไงครับ
ว่าเราคงไม่มีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะครับยกเว้นว่าจะมีตัวแทน
มีนะ
อืม
จำหน่ายที่ไหนนะฮะแบบใจดีมาให้เรารีวิวสักสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างนี้
แล้ว ผมว่ามีแน่นอนครับ
เอาให้ปั่นเขาเส้นนี้พี่เป้งนี่จะไปแข่งนี่ระดับนี้นะ
อ่าครับผม
ครับผม
มาลองใช้ดูนะ
อ่า
เอามาให้ผมไปลองแข่งเลยไหม
ครับ
แล้วคุณต้องไปศึกษานะตบคู่ตบข้างเนี่ย
อ่า
ตกเขาเลยทีนี้นะฮะอ่ะราคาจำหน่ายนะครับของ
ครับผม
eTap ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าเมืองไทยนะครับก็เป็นราคาที่ตีจาก
อืม
US ดอลลาร์
อ่าฮะ
2,758 ดอลลาร์US ดอลลาร์นะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อืม
98,300 บาท
โอเค
ยังไม่รวมเฟืองอะ
ทั้งหมดแล้ว
สี่อย่าง
4อย่างรวม groupset ทั้งหมดแล้ว
สี่อย่าง
อ๋อ groupset เหมือนเฟืองโซ่เซอร์มีละ
ครับผม
มีหมดแล้ว
อ๋อนี่ groupset เลย
นะครับก็
โอ้ 90,000กว่าโอ้โห
ก็เป็นอุปกรณ์เสริมครับ
ยังไม่ได้ลดเลยนะ
ที่จะทำให้
ได้แชมป์นะ
<laughs> อ่าครับผม
เนี่ยฮะก็เป็น
นี่ของSRAM นะฮะ
ของ SRAM นะครับเมื่อเทียบกับราคาของแบรนด์อื่นๆนะครับก็ถ้าเป็นชิมาโน่ของญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ราคาอยู่ที่
ครับผม อ่า ครับ
80,000 กว่า
80,000นี่คือไม่ใช่ไม่ได้ใช้ระบบไร้สายแบบนี้เนาะ
ไม่ไร้สายแต่เป็น
ครับ
เป็นไฟฟ้าอือหือ
ไฟฟ้า นะครับส่วน Campagnolo นะครับหรือ Campag เนี่ยนะฮะก็อันนี้เขาเน้นงานศิลปะคาร์บอนไฟเบอร์สวยงามอันนั้นเขาจะแพงสุดเลยนะครับ
อืม
อืม
ครับผม
125,236 บาท
อ่า
อืม
นะฮะ
ฮะ
แพงกว่าเยอะอยู่เนาะ
ใช่นะครับ
ก็ราคาใช้ได้ครับ
แต่ที่เห็นในกลุ่มเพื่อนใช้อยู่นะพี่อาร์มก็จะใช้ชิมาโน่เยอะ
อ่าครับผมครับที่ใช้กันอยู่นะครับ ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มี Di2 ของ อะไรนะ
Ultegra แล้วก็ Dura Ace
ดูเอ
อ่า
ก็จะมีตัวท็อปกับรองท็อป
สนะครับ Ultegra จะใช้เยอะ Ultegra เพราะว่าราคามันจะ save ลงเกือบครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
นะครับ
ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้นะครับ
ใช่
อืม
ครับ
แต่ปัญหามีนะปัญหามี
ครับผมครับ
ซึ่งเกิดกับผมเมื่อที่ไปแข่งที่บางพระมาเล
อ่าฮะ
ครับ
ยในกลุ่มผม5คนเนี่ยแข่งทีมแบบแข่งแบบทำชาย
ครับผม
ในทีมของผมใช้ตัวของ ชิมาโน่
ชิมาโน่
ครับผมครับ
ชิมาโน่อยู่นะครับเสร็จปั่นไปปั่นมากำลังขึ้นเนินสันเขื่อนเนี่ย
อ่า อืม ครับ
ยืนโยกโซ่ขาด
อ่า
โซ่ขาดปุ๊บเราก็
อืม
ครับผม
เข็นขึ้นบนสันเขื่อนบังเอิญแล้วก็ไปเปลี่ยนโซ่กันตรงนั้น
ครับ
พอเปลี่ยนโซ่เสร็จใส่ตัวข้อต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยพอออกไปสัก
อ่า ครับผม
3-4 กิโลไฟฟ้าหยุดการทำงาน
อ่า
ก็หยุดการทำงานเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม
ครับ
บังเอิญมันจะไปหยุดตรงเฟืองหลังอยู่ตรงกลาง
อืม
ครับ
ครับ
ข้างหน้าจานใหญ่
ครับ
ครับ
คุณก็พอไปได้ละทางเรียบอ่ะ
อ่า
มันก็อยู่กลาง
ก็ยังพอไป
รถมีเกียร์แปรสภาพ
ๆเป็น fixed gear ไปเลยฮะ
อ่าครับ
เป็น fixed gear ไปเลยครับคุณปั่นอันเดียวแล้วก็
อ่าฮะ
รอบหนึ่ง20กว่าโลพอรอบที่3นี่ fixed gear นานๆเข้าด้วยความเร็ว 30กว่า40อ่ะ
ครับผม ครับ
แล้วขึ้นสันเขื่อนมันไม่ไหวอ่ะรอบที่ 4ก็คือขอ
อืม ไม่ไหว
disqualify เลยไม่เอา
ครับ
ไม่ไหวแต่คิวกินนะฮะ
แล้วถ้าแบบนี้จะมีคำแนะนำกับเพื่อนๆนักปั่นท่านอื่นยังไงครับ
โอ้โหวะ
อันนี้อุบัติเหตุเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วขากลับมาไปซ่อมเนี่ยมันเกิดจากตอนที่โซ่ขาด
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
อืม
แล้วเราไปเปลี่ยนกำลังต่อโซ่อยู่มีการดันตีนผีอ่ะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
อืมอืม
ครับผมครับ
พอดันตีนผีมันจะมีสายไฟครับพี่อาร์ม
อ่าฮะ
สายไฟมันก็จะมี สายไฟอยู่ข้างในทีหนึ่งมันขาด
อ่าครับผม ครับ ค่ะ
หักข้างใน
พอมันขาดมันขาดใน
ก็เลยส่งผลมาถึงตรงนี้
มันไม่เสถียรแล้วไฟฟ้าไม่มาปุ๊บมันก็หยุดทำงานหมดเลย
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
อ
จึงนั้นผมก็วิ่งเกียร์เดียืว
ม
อื
ฉะนั้น ถ้าสิ่งที่จะเตือนได้เกิดอุบัติเหตุต่างๆแล้วคุณระวังพวกสิ่งเล็กน้อยๆสายไฟ
ม ครับผม ต้องระมัดระวัง นะครับอุปกรณ์ที่มัน
ครับ มัน sensitive
นะครับผมครับ
มันแค่สายไฟข้างในเป็นเส้นลวดนะ
อ่า
ครับ
ทองแดงเล็กๆขาดไปสักสองเส้นมันก็ไม่ทำงานละ
ใช่
อันนั้นก็เป็นการเตือนอย่างเรื่องชาร์จแบตอย่างที่เป้งพูดเราชาร์จไว้ก่อนเถอะ
ครับ
ครับ
จริงๆมันใช้ได้นานเตรียมพร้อมไว้ก่อน
เตรียมพร้อม นะครับ ครับผม
ใช่นะฮะก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ที่มีความไฮเทคทางเทคโนโลยี
นะครับ
อ่า
เข้ามาสูงเนี่ยอำนวยความสะดวกได้ดีใช้งานได้ดีแต่ว่าพอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นความสามารถของคนที่
ครับ
อืม
ต้องมีความรู้ตรงนี้ก็ต้องเยอะด้วย
ต้องเยอะต้องเยอะ
ก็เรียกว่าทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้านเหมือนกันนะครับจะต้องพร้อม
ใช่ นะครับ
นะครับ
เข้าใจว่าเคสเนี้ยเกิดขึ้นไม่น่าจะบ่อยแต่พอ
อ่าฮะ
ไม่บ่อยๆ
เกิ ดขึ้นมันก็ ยากที่จะแก้ไขเหมือนกันเพราะว่าพวกเราไม่ใช่
ใช่ อาชีพนะ
ทีมโปรที่มีคนพร้อมจะเอารถมาเปลี่ยนให้
มีรถเซอร์วิสถูก
อะไรอย่างนี้
แต่ดีนะครับมีพี่ช้างมีคุณเป๊กมาช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามั่นอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช
ครับ
ป้องกันยังไงดีและแก้ไขอย่างไร
มัน
อืม
อ่า
มีเรื่องจักรยานมันมีเยอะนะพี่อาม
ครับผมครับ
ครับ
อย่างที่ผมไปถามไปแข่งไตรกีฬามาเนี่ย
ครับ
ก็มีทีมดังเลยทีม
อ่าฮะ
VO2 Max นี่
อืม
คุณเดี๋ยวนะคุณอะไรเนี่ยเขาเป็นนักแข่งไตรเลยนะ
ครับผมเป็นตัวจริง
เสร็จสมาคุณ
อืม
เสียงจริง
สมาตัวจริงเลยดังเลยนะถ้าเกิดนักไตรไม่รู้ว่าคุณสมาเนี่ย
ครับผม อ่าอ่า ครับผม
ก็ไม่ใช่นักไตรแล้ว
ครับ
อ่า
คุณสมาก็ไปแข่งลง open เลย
โอ้โห
ขณะที่แข่งก็ ใช้รถทางไอ้รถไตรนะเหมือน
ครับ
อ่าอ่าครับผม
time trial เนี่ยแล้วยางก็เป็นยาง half
ครับผมครับ
อืม
ก็ไปมันจะมีช่วงหนึ่งที่จะวิ่งไปไอ้ walking street อ่ะมันจะ
อืมอืม
ครับครับ
ปึ๊บปึ๊บ
อืม
ล้อเข้าไปยืมมาหรือไงไม่รู้มันเกิดแตกอ่ะยาง half แตก
อ่า ครับผม
อ๋ออย่าง hard แตกนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
แล้วคุณสมานี่มีสิทธิ์ที่จะเข้าได้ตำแหน่งที่ดีด้วย
จะได้อยู่แล้ว
ครับ
เสร็จปั๊บทำไงได้จบกันก็คือจบละยาง
นะครับ
half ด้วย
ยาง hard ก็
อ่า
คุณ
คือยางที่ไม่มียางในนั่นเอง
ไม่มียางใน
เป็นเหมือน tubeless เส้นเดียวเหมือน
ซึ่ง
ครับผม
ห่วงยางเลยนะฮะ
ครับคือแข่งไตรเนี่ยนะแค่
ครับ
transition นี่คุณยังต้องรีบเลยรองเท้าก็ยังติดคลิปที่ตรงนั้นรอกระโดดเสียบเลย
อ่า ครับใช่ครับก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บทันที
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีการเปลี่ยนยางอะไรคุณหมดสิทธิ์ที่จะได้ตำแหน่งดีแล้ว
จบแล้วนะครับ
ครับผม
หรือว่าไม่หมดสนุกคือกลับบ้านเลยไม่จบทริป
ใช่ครับ
อืม
บังเอิญ มีคุณไตรเหมือนกันเจ้าของ
ครับ
อ่าฮะ
จักรยานนี่
ครับผม
พกยางมาพอดี
มีสำรอง
เอามา
อืม
อ่า
ผ่านมาพอดีเป๊ะเอามาให้เปลี่ยนใช้
โอ้โห
โอ้โห
เวลาไป10 นาที
โอ้เปลี่ยนได้เร็วมากนะฮะ10 นาทีโอ้ความสามารถเปลี่ยนยางชั้นเซียน
10ถึงเกือบ15 นาทีเพราะว่า ก็ ดึงเลยดึงปลืดเพราะว่ามันติดกาวไงเป็นกาว
ครับ
อ่าอ่า
สองหน้าดึงปลืดปั๊บลูดเข้าไปปุ๊บคือไม่ต้องแปะแน่นละเติมลมปั๊บไปต่อ
ครับผมครับ ครับ ครับ
เน้นเอาให้ไปเร็วก่อน
ไปให้จบทริปแต่
อืม
อ่า
ในตำแหน่งนะ
ก็ให้จบก่อน
ให้จบ
ครับ
ว่ากันอีกที
ให้ได้สนุกไม่ต้องกลับบ้าน
อ่า
อ่า
ครับผม
ของผมครั้งแรกนี่ผมยังเสียวเลยเขาก็ไม่พกยางในของผมถ้าเกิดยอมเสียหลักขอให้จบที่ผมเอายางในไปอะ
อ่า เปลี่ยนใช่ไหม อ้าวโห
แต่
ครับ
นี่
จักรยานผมพกไปเลย
เรียกว่าพี่ช้างนี่สุดยอดของความ
เตรียมพร้อมผมเตรียมพร้อม
พร้อมความ
การวางแผน
ละเอียดละออ
อ่า
อ่าฮะ
นะครับนั่นก็หมายความว่า
อ่า
การแข่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวอุปกรณ์ทุกอย่างจะต้อง
ทุกความพร้อมถูกทุกอย่างครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราลองเปรียบเทียบกับ F1 ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
โอ้โหทีมพิษอ่ะ
โอ้โห
อืม
สุด
วู
เขาวางแผนกันอย่างดีมีระเบียบมีทุกอย่าง
ครับผม จับเวลาเป๊ะ
เป๊ะ
ครับ
ๆหลุดไม่ได้
แค่เปลี่ยนล้อนะปริ๊ส
อ่า
เป็นวิเป็นเสี้ยววิ
เป็นวิ
งั้นก็แนะนำคนที่ไปแข่งนะครับจากเคสนี้ว่าถ้าใครยางไม่เคยรั่วก็แกล้งทำรั่วซะปล่อยลมยางแล้วซ้อมซ้อมให้หมดเลยงัดเปลี่ยนยางยังไง
นะครับ อ่า ต้องทดลอง
ซ้อมเปลี่ยนใช่ไหม
ซ้อมเปลี่ยนนะครับเกิดเหตุจะได้แก้ไขเองได้
อ่าครับผม อ่าโอ้โหเยี่ยมเลยครับเป็นคำแนะนำที่สุดยอด
ได้ ก็ จริงๆจริงๆนักปั่นจักรยานทั้งหมดเนี่
ครับ
อ่า
ยซื้อมาเห็นหลายคนนะพี่อาม
ครับผม
คุณเปลี่ยนยางเองไม่เป็นผมเชื่อไหมครั้งแรกที่ผมซื้อยางมาพอยางแตกเพื่อนผมทำให้ผมศึกษาแล้วขอผมทำเอง
อืม อ่า อ่าฮะ
อืม
ปะยางนี่ไอแผ่นปะเนี่ยซึ่งจริงๆทิ้งนะเขาไม่ค่อยปะกันแผ่นปะนี่ผมก็อยากจะ
ครับผม
save อะแล้วบางทีจำเป็น
ครับ
ผมต้องใช้ถึง2แผ่นเพราะปะเสร็จสูบรั่วอีกแล้ว <laughs> ซ้อมจนเป็นอ่ะ
เรา
ครับ
ใช้กาว
ต้องย้อนวัยเป็นเจ้าหนูจำไม่นะฮะ
ถูก
เอ๊ะ
อืม
ครับ
ทำไมนะทำไมต้อง
ครับ
อืม
ทดลอง
เดี๋ยวนี้นักปั
ครับ
ครับผ่ม
นผู้หญิงเยอะประมาณผมว่าถึงเกือบ 30% นะ
ครับ
อืมใช่ใช่
แล้วเก่งด้วยสวยด้วย
อืมหือ
อืม
ทุกคนมานี่
สำคัญตรงสวยนี่แหละครับ
ครับแล้วผมเห็นเพื่อนใน
นั่นแหละ
Facebook เขาต้องซ้อมการสิ่งแรกเลยคุณต้องถอดล้อเอง
อ่าฮะ
ครับ
ยกใส่รถเองเช็ด
ครับ
อืม
รถเอง
อืม
คือช่วยตัวเองให้มากที่สุดว่าเกิดการแข่งขันขึ้นมาแล้วคุณต้องเปลี่ยนยางเองให้ได้ด้วย
อ่าฮะ
อันนั้นฉะนั้นพวกผู้ชายที่ไม่เคยคิดทำต้องอายพวกผู้หญิงสวยๆนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้ที่ผมไปจะออกต่างจังหวัดบ่อยเห็นมีทุกที่ฮะ
<laughs>
ครับ
จักรยานปั่น
อือฮึ
อืม
มีทุกที่ทุกจังหวัดคือทุกช่วงเวลาด้วย
ครับ
ถูก
นะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาโอ้โหแบบ
เป็นเทรนด์
ได้รับความนิยมสูงมากนะครับช่วงนี้นะครับ
เออ เกิดจริงๆ นะครับ แอบดู SMS นะครับ
ครับ
พี่ช้างกับคุณเป๊กมีคนขอคำแนะนำมานะครับบอกว่า
ครับ
ช่วยแนะนำร้านจักรยานแถวบางนาราคาสักกลางๆให้สักหน่อยครับ
แถวบางนาเหรอ
แถวบางนาเลยฮะราคากลางๆโอ้โห
ครับผม อือฮึ
ราคาจักรยานนี่ผมพูดตรงๆต่อยี่ห้อต่อยี่ห้อแต่ละร้านเนี่ยต่างกันไม่เกิน500
ครับผม
นิดหน่อยนะครับ
บาทครับ
อืมฮะ
เราเอาคิดว่าสมมติว่าแพง500แล้วใกล้บ้าน มันเรานึกถึง service เนี่ยฮะเราซื้อกับเขาเวลามีปัญหาเราเข้าไปหาเขาเขาจำได้เขาดู
อ่าฮะ ครับ อย่างแรกเอาเรื่องของการขนส่งก่อนหรือว่าจะขี่
ถูก
ครับ
กลับบ้านไม่ต้องไกลมากแล้วก็
จะขี่กลับบ้านเลยครับ
after sale
เอาตัวเสียแต่ดัง
นะครับ
อืม
บางนานี่ผมยังนึกไม่ออกเลยนะ
ครับ
ครับผม
สิ่งแรกก็ต้องถามพี่กูรูของเราเข้า Google พิมพ์ในร้านจักรยานบางนาเนาะ
ครับ
อ่าฮะ
นะฮะก็ พูดยากจริงๆเพราะว่าเรื่องการเลือกจักรยานตามร้านเนี่ยฮะคือนอกจากในเรื่องของราคาที่เราจะสะดวกใจจะซื้อเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
มันอยู่ที่ service ด้วยนะ
ถูก
ครับ
ครับช่วงหลังเนี่ยการ service หรือการใช่ฮะการบริการบางทีคุณอาจจะจ่ายส่วนต่างแพงกว่าอีกร้านหนึ่งสัก1,000
สำคัญตรงนี้ ครับผม อือฮึ
หรือ500แต่คุณได้รับการบริการที่ดี
ครับผม
ดีกว่าคุ้ม
ตลอดระยะเวลาที่เราใช้คันนั้นอยู่
ใช่ฮะ
ถูกครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของคำแนะนำเนี่ยนะฮะพอคุณได้จักรยานที่ใช่แล้วประเภทอ่ะวันนี้จะซื้อเสือภูเขานะ
อ่าฮะ
อืม
หรือว่าคุณจะซื้อเสือหมอบ
ครับผม ครับ
อืม
นะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่อันนี้ถือว่าเป็นจรรยาบรรณของการให้บริการของแต่ละร้านนะครับก็คือคุณจะต้องวัดไซส์ของคนซื้อ
อ่าฮะ
ถูก
แน่นอนครับ
นะครับขนาดของการใช้จักรยาน
ถูก
อือฮึ
จักรยานจะมีหลายไซส์
เสื้อไซส์ M L S นะ
ครับผม
ใช่นะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยผมเสพในเน็ตเนี่ยมีดราม่าเรื่องการปล่อย
อ่า
เรื่องจริง
จักรยานขายจักรยานผิดไซส์ลูกค้าเยอะมาก
อ่า ครับโอ้โหอันนั้นแบบ
คืออยากจะขายของอ่ะเออถึงเรื่องจริง
ใช่
ถ้ามองในแง่ดีอาจจะเจ้าของร้านอาจจะไม่เชี่ยวชาญ
อืม
ถ้ามองแบบตรงๆหน่อยก็ ขอให้ทำยอด
ขอปล่อยของอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะครับผม
ดองมานานแต่
อ่า
ใช่
พี่อาร์มมองโลกในแง่ดีก็เป็นไปได้นะครับทาง
ครับ อ่า
ครับ
เจ้าของไม่มีความรู้คิดอ่ะนะพอได้นะหยวนหยวนนะ
อ่า อ่า
อืม
คุณอย่าลืมหยวนนะแค่เลื่อนเบาะไปแค่เป็นมิล ไม่ต้องถึงเซนนะ
ใช่
คุณยังมีผลเลยพี่อาร์ม
มันคือเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
ครับผม
ผม set fitting เนี่ยผมยกแค่นิดเดียวเนี่ยโอ้โหมันต่างกันนะ
อ่า ครับผม
คือ
เพราะฉะนั้น
fitting ขั้นต้นเนี่ยได้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่าพอวันหนึ่งคุณจริงจังถ้าคุณได้รถถูกไซส์จะไป
ครับ
fitting แบบว่ามีการวัดการอะไรอย่างละเอียด
อ่า
มาตรฐาน
คุณจะไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนอะไรเพิ่มเพราะถ้ารถมันถูกไซส์นะครับคอแฮนด์
ถูก
stem เนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
stem ไม่ต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นคำแนะนำของคุณเป๊กกับพี่ช้างคืออย่าไปเข้าร้านเพชรสันใช่ไหมครับ
เออ
อันนั้น
ไม่งั้นเราอาจจะถูกฟันหัว
ก็ซื้อ ได้เนอะได้เนอะ แม่บ้าน
อ่ะ
ครับผม
ก็แนะนำว่าลองไปดูหลายๆร้านนะครับดูแล้วก็พูดคุยกับพนักงานถ้าเป็นผมเนี่ยความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ถ้าเจอคนขายที่ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าหมายมั่นปั้นมือว่าจะขายรถให้คุณให้ได้ขอแค่ได้ให้คำแนะนำขอแค่ให้ได้พูดคุยเนี่ยผมว่าร้านนั้นผ่านแล้ว step หนึ่ง
ถูกถูก
เพราะเขามีใจในการบริการใจในการที่จะอธิบายให้ลูกค้าทราบ
มันก็ เรียกว่าเป็นทริคเล็กๆใช่ไหมว่าเข้าไปลองคุยกับเจ้าของร้าน
ใช่
ถูก
ก่อนว่าแกให้คำแนะนำให้ความรู้เราได้ไหม
ใช่
อ่าฮะ
แล้วถ้าเป็นความรู้ที่มันใช่เราก็น่าจะมั่นใจได้
ครับ
แต่ถ้าร้านไหนที่แบบว่าราคาดีแต่ว่า
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ทำทีท่าจะขายอย่างเดียวอ่ะคือแบบถ้าไม่ขายก็ไม่สนใจจะพูดคุย
อ่าฮะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็แนะนำให้ผ่านดีกว่าในความ
ครับผม
ครับ
รู้สึกผมนะฮะ
โอเคทางเทคกี้บางนาที่บอกว่าใกล้ตรงไหนผมแนะนำมาศรีนครินทร์แล้วกันนะครับ
อ่ะ
ครับ
คุณตรงมาถนนศรีนครินทร์
อือฮึ
เลี้ยวขวามา
ครับผม
นะครับเลี้ยวขวามาเข้าศรีนครินทร์ทางซ้ายมือก็จะมีหลายร้านเลย
ครับ
อ่า
นะครับร้านใหญ่ๆของโปรอีทก็ไซคลิงนะครับ
อืม
แล้วก็มีร้านคุณต่อนันทวัฒน์นะถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนู้นนะครับเวลาก็หมดสองร้านนี้คุณไปไม่ผิดหวังนะรู้เป็นเพื่อน
ครับ ครับ
ครับ
กันและสนิทกันด้วยมีจักรยานดังๆให้คุณเลือก
ครับ อ่ะส่วน
มีแฟนรายการ
ครับ
ช่วยมานะครับลงท้าย750บอกว่าร้านจักรยานแถวบางนาที่เคยเห็นมีที่ทางเข้าสุวรรณภูมิ
อันนั้นก็ได้อยู่อันนั้นก็ได้อยู่
ครับ
ครับครับอ่ะเรื่อง SRAM นิดนึงนะฮะข้อสรุปเนี่ยผมยังไม่ได้สรุปในเรื่อง
ครับผม
เข้าเลยครับ
ของ การรีวิวนะครับสื่อต่างประเทศบอกว่าพอใจมากนะ
ใช้ได้ใช่ไหม
โดยเฉพาะ Global Cycling Network ของอังกฤษที่เขาไป test เป็นลองไป subscribe YouTube ดู GCN อันนี้เขา
อ่าครับผม
ลองสารพัดจะลอง
ครับ
ก็ให้ความเห็นว่า smooth แล้วก็ใช้งานได้ดี
ได้ดีเนาะ
ครับผม
นะครับผลตอบรับสื่อค่อนข้างดี
ในอนาคตคิดว่าคงต้องใช้กันละเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่
ใช่
มันไม่ได้มีสายมาวุ่นวายนะครับ
ครับ
แล้วมันเวลาแข่งขันจริงๆช่วงเสี้ยววินาทีในการเปลี่ยนเกียร์ในการ smooth เนี่ย
ครับผม
มันมีผลกับการแข่งขันจริงๆคุณอาร์ม
แน่นอนครับ
นะเหมือนกันว่า ความสะอาดของเครื่องโซ่คุณมีกรวดมีนิดนึงมันบั่นทอนให้คุณช้ากว่าเขาแค่เสี้ยววินาทีเวลาเข้าเส้นเห็นไหมมันเป็นวิฉะนั้นพวก
อ่า ครับผม อ่า
ยิงแข่งกัน
เทคโนโลยีมันการเปลี่ยนเกียร์ด้วยความ smooth เนี่ยมันมีผลต่อไปคงได้ใช้กันนะฮะ
ครับ มีผลเยอะ นะครับ
ครับผมขอบคุณข้อมูลนะครับ groupset นี้จาก duckingtiger.com ด้วย